ของทางฝั่งเขมร นะฮะ ก็กำลังได้รับการสนับสนุนให้ลุกเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองของเขมร สภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศ นะครับกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากสิ้นเดือน สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาวะของเขมรโดยเฉพาะเรื่องเงินคงคลังจะเข้าขั้นที่เรียกว่าวิกฤตเลยทีเดียว สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาในเขมร ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าตอนนี้กษัตริย์ของเขมร ก็มีการเสด็จออกจากประเทศของตนเองเพื่อไปรักษาตัวอย่างประเทศจีน ที่สำคัญก็คือฮุนมาเน็ตกำลังส่งสัญญาณบางประการ
ฮุนเซน ฮะพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเป็นเจ้าสมัยไหนมาเหรอแผ่นดินนี้พวกคุณเนี่ยลบราค่าฟันมาเหรอไม่ใช่ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดคุณเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าเป็นจีอะไรมาจากไหนขนาดเนี่ยคนเขาเป็นเจ้าแท้ๆปู่ย่าตาทวดเขาเนี่ยรบสู้สร้างแผ่นดินมาเขายังไม่เคยในการที่จะไปขายแผ่นดินกินเลย มึงเป็นใครเนี่ยเอาแผ่นดินไปให้เขมรน่ะอเมริกาก็ยังหยั่งเชิงอยู่จีนเนี่ยนิ่งมากแล้วก็แปซิฟิกเนี่ยพวกเราหมดเพียงแต่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรแค่นั้นเองอินโดนีเซียเขาก็ช่วยเราอยู่นะ อินโดนีเซียที่พยายามจะดึงมาเลเซียออกไปเนี่ยนั่นน่ะเขาก็ช่วยเราอยู่นะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็เป็นของเรา identity ของประเทศไทยแบบนี้สิ่งเดียวที่เราจะต้องต้องระวังคือเป้าหมายของเขาคือทะเลตรงน่านน้ำเกาะกูดจริงๆ และเป้าหมายของเขาคือเป็นเป้าหมายเดียวกันกับทักษิณแล้วทักษิณเป็นคน speech จำได้ใช่ไหมที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งจัดงาน speech ทักษิณออกมาจากชั้นสิบสี่ก็พูดเลยว่าห้าสิบ ห้าสิบ และทั้งครอบครัวตระกูลฮุนและขณะเดียวกันทำไมมันต้องพอมันล้มละลายแล้วมันจะไงมันมันถึงจะไม่มาลบเราล่ะเพราะมันต้องการสิ่งที่ทักษิณชินวัตรเคยประกาศกับเนชั่นจำได้ไหมที่บอกว่าแบ่งกันห้าสิบ ห้าสิบจำได้ไหมจำได้ไหมที่เศรษฐาทวีสินไปพบกับฮุนมาเน็ตที่ประเทศกัมพูชาแล้วบอกว่าเราเจรจาเรื่องเกี่ยว
ផុតស្បាយប្រាំ ដប់ម៉ែត្រយើងវាសៀមនេះរបស់ពិតធ្វើពិតនៅជាប់មួយសៀមពិតនេះអូនអ្នកក្លាហាននេះមេជាងខ្ញុំខ្ញុំកូនជាង។
หลังจากเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร นะครับเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น นะครับทรัมป์บอกว่าคนเขมรโดยเฉพาะทหารเขมรเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่า สองพัน ราย ศพจำนวนมากถูกกองไว้บริเวณตามแนวชายแดน และก็เน่าแล้วก็มีแรงเข้ามาทำการกัดกิน จากการปะทะครั้งนั้นและการตัดสินใจที่ผิดพลาดของฮุนมาเน็ต ลูกชายของฮุนเซน ส่งผลทำให้มีการเรียกคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยกว่า แปดแสน รายเดินทางกลับ ไปยังประเทศเขมร ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าคนที่เดินทางกลับ <coughs> ไม่มีงานทำ ตกงานไม่มีรายได้ นะครับเศรษฐกิจของเขมรกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับตอนนี้บางส่วนก็พยายามแห่เดินทางกลับมายังประเทศไทยเจ้าที่ตำรวจก็สามารถทำการจับกุมตัว ได้รายวันเป็นจำนวนหลายร้อยรายต่อวัน ในขณะที่ภูมิธรรมเวชยชัยก็มีการต่ออายุให้เขมรเป็นกรณีพิเศษ ให้เข้ากับเข้ามาทำงานยังประเทศไทย นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เกิดสงคราม นะครับจีนไม่ได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ ไปให้กับทางเขมรนะครับหลังจากไทยเข้าไปทำการเจรจา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขมรก็กลับ ไปซบ สหรัฐอเมริกา การไปซบสหรัฐอเมริการอบนี้ นะครับส่งผลทำให้ จีน เงียบกริบ แต่เกิดปฏิกิริยา บางประการ ปฏิกิริยาบางประการที่ว่า นะครับก็เป็นปฏิกิริยาค่อนข้างจะสำคัญ นะครับโดยเฉพาะ มีกระแสข่าวว่าจะมีการสนับสนุน นะครับให้เตียบันขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหาร ของเขมร แทนฝั่งของฮุนมาเน็ต นะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับในเขมร ไม่ค่อยจะดีนัก นะครับและท่าทีของ ฮุนเซน นะครับก็มีท่าทีที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปกำลังระส่ำระสาย จู่ๆกษัตริย์ ของเขมร นะพร้อมพระราชินีก็เสด็จออกจาก เขมรเพื่อที่จะไป จีนนะโดยอ้างว่าไปทำการรักษาพระวรกาย ปีละสองหน นะครับและมอบอำนาจ ให้ฮุนเซนเป็นผู้สำเร็จราชการ นะครับนอกจากนี้ประเด็นที่เป็นไฮไลท์เลย สัญญาณมันชัดมากตรงที่ว่า คุณมาเน็ตได้ออกบทความขึ้นมาแล้วส่ง ไปตีพิมพ์ยังหนังสือพิมพ์ Khmer Times ของตัวเอง นะครับ บอกว่า เขมรกับจีนยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะครับนั่นก็คงสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก ส่วนสหรัฐอเมริกา นะครับก็มีการชมเชย กองทัพอากาศของไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไทยเป็นที่หนึ่ง ของเอเชียแปซิฟิก นะครับที่จะมีการจับมือกันและชมเชยการทำงานของความเข้มแข็งของทหารไทย สัญญาณที่เกิดขึ้น ก็เลยส่งผลทำให้เขมรอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก จีนส่งสัญญาณเอาด้วยกับประเทศไทย นะครับ สหรัฐอเมริกาซ้อมรบกับประเทศไทยทางอากาศเอาด้วยกับประเทศไทย ทำให้เขมรตอนนี้ถูกโดดเดี่ยวเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง นะครับขณะที่ฝั่งไทย ก็มีการหารือกันนะครับโดยดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ท่านกลับมาเป็นอธิการบดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้มีการหารือผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะยึด คืนพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบ นะครับ ปริศเนี่ยคืนมาจาก ทางเขมรเพราะเป็นของประเทศไทยนะครับที่ฝรั่งเศสเอาคืนไปตอนนี้ก็ได้มีการเริ่มหารือกันละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ จีนเห็นท่าทีนะครับของทาง เขมรชัดเจนว่ามีความปันใจให้กับศัตรูอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนฮะก็มีความจำเป็นจะต้องกำจัด ฝ่ายต่อต้าน นะครับของทางฝั่งเขมร นะฮะ ก็กำลังได้รับการสนับสนุนให้ลุกเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองของเขมร สภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศ นะครับกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากสิ้นเดือน สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาวะของเขมรโดยเฉพาะเรื่องเงินคงคลังจะเข้าขั้นที่เรียกว่าวิกฤตเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ